สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ด กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม4หน่วย ในงวดของวันที่ 8 นะคะ เดือน 11 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามทางช่องสาวอรเลขเด็ดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ ส่วนท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ในกลุ่มนะคะก็จะมีหวยหุ้นนะคะลงให้เนาะส่วนพี่ๆสมาชิกท่านใดสนใจเข้ากลุ่มนะคะแอดมาได้นะคะ ON 977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเนาะท่านใดแอดมาแล้วอย่าลืมแจ้งนะคะว่าขอเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวน้องแอดดึงเข้านะคะในกลุ่มนะคะ ลงตั้งแต่รอบเช้านะคะ หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายห้างเส็งจีนไต้หวันนะคะ จนถึงรอบดึกนะคะ ดาวโจนส์นะคะพี่ๆเนาะในกลุ่มท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะสำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆโอ้โหเมื่อวานนี้ก็ ในกลุ่มก็เฮกันนะคะพี่ๆเนาะเพราะว่าตัวเจาะมานะคะ ช่วงนี้ก็ฮานอยถือว่าเดินดีนะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลเมื่อวานนะคะ สำหรับเมื่อวานของวันที่ 7 นะคะ ดูตัวเด่นนะคะ บางทีนะคะน้องเอสก็เจาะไม่เข้านะคะ แต่ตัวเด่นนี่ถือว่าเดินดีนะคะพี่ๆเนาะถือว่ามาดีนะคะ ทั้งตัวสูตร1เม็ดเดียวนะคะ แล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ สังเกตตัวเด่นไว้ก็ได้นะคะพี่ๆเนาะส่วนท่านใดชื่นชอบนำไปรูดไปเจาะนะคะ เด่นเมื่อวานนี้ให้เด่นที่ 4 กับ 1 นะคะสำหรับสูตรนี้เน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่ง เมื่อวานนี้ตัวเด่นมาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะพี่ๆเนาะ4 กับ 1 นะคะเมื่อวาน ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ วิ่งลูดนะคะที่ 1 นะคะ เมื่อวานนี้เดี๋ยวมาดูรอบแรกนะคะ รอบแรก 4 มานะคะพี่ๆดูหน่วยเฉพาะกิจ754 นะคะ 4 มานะคะตัวเด่น แต่ตัววิ่งลูด 1 ยังไม่มานะคะ ในตารางเข้า 54 นะคะพี่ๆท่านใดจับตารางไปเป็นแนวทางยินดีด้วยนะคะ เข้าไปที่ 54 นะคะ แล้วก็ล่าง 02 นะคะ 02 นี่หลุดไปนะคะ 0 มาแค่ ในตาราง รอบพิเศษนะคะ 409 แล้วก็ 04 นะคะ ดู 4 ตัวเด่น 4 มาเด้งๆเลยนะคะ มาอยู่ในหลักร้อยด้วยเนาะส่วนท่านใดนำ4ไปรูดวิ่งนะคะ ก็เข้าไปนะคะ มา เลขล่างด้วยนะคะ พี่ๆดู 04 04 นี่เขาก็มาในตารางด้วยนะคะพี่ 40 นะคะ เข้าไปเนาะ ส่วนรอบปกตินะคะ949โอ้โห4เดินอีกแล้วนะคะ ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ949นะคะ949ก็มาอีกแล้วนะคะวิ่งรูดเม็ดเดียวที่4โอ้โห เด้งๆเลยนะคะ4มา3หน่วยแล้วนะคะพี่ๆเนาะ บอกแล้วนะคะว่าตัวเด่นน้องแอดได้ถือว่าเดินดีนะคะ แล้วก็มาเข้าตัววิ่งตัวรูดนะคะเม็ดเดียวมาแล้วนะคะ13วิ่งรูดเม็ดเดียวที่1เด่น1นะคะมาในตัวที่น้องแอดเน้นด้วยนะคะ13นะคะก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะเข้าไปในรอบปกติ13นะคะ ในตารางก็มานะคะ1แล้วก็3นะคะโอ้โหตารางถือว่าเดินดีเนาะ แล้วก็มาเข้าวิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะเข้า VIP ด้วยนะคะ71นะคะพี่ๆ71มาในคู่นี้นะคะวิ่งรูดเข้าไปนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ๆเนาะ ส่วนล่างนี่หลุดไปนะคะสรุปแล้วเมื่อวานนี้เด่น4เข้า54 04 49นะคะวิ่งรูดเม็ดเดียวที่1นะคะเข้า13รอบปกติเลขล่างแล้วก็มาเข้ารอบ VIP 71นะคะส่วนตารางก็ แตกกระจายนะคะก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ส่วนท่านใดมีโชคลาภก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมารับชมนะคะของวันที่8ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนนะคะตัวเลขทุกตัวนะคะได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้ยังเด่นไปที่9แล้วก็1สูตรคำนวณออกมาได้ตัวนี้นะคะพี่เนาะน้องแอดก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาในตัวไหนแต่คำนวณสูตรออกมาได้ตัวเดิมนะคะมี9กับ1อยู่นะคะวันนี้ ก็ตรงกับวันพุธนะคะ9กับ1วิ่งรูดนะคะในวันนี้วิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะน้องแอดให้วิ่งรูดไปที่9นะคะพี่ๆสำหรับฮานอยนะคะส่วนท่านใดไม่ชอบ9นะคะก็ลองวิเคราะห์1ดูนะคะ ขอให้สูตรเดินดีนะคะสูตรอย่าหลุดนะคะพี่ๆเนาะ ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับวิ่งรูดให้ก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะคะส่วนท่านใดชื่นชอบลาวพัฒนาก็ฝากมารับชมด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ แล้วก็2 8 4 7นะคะพี่ๆเด่นที่9แล้วก็1นะคะในสูตร ตัวที่ชอบในสูตรนี้นะคะ91 90 97 94 93 นะคะพี่ๆ อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าชื่นชอบแนวทาง ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ นะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มสามารถแอดมาได้นะคะ ON 977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีเนาะ แอดมาแล้วอย่าลืมแจ้งนะคะว่าขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวน้องแอดดึงเข้านะคะ วันนี้เฮงๆ ปังๆ กันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ